สบายดีจ้าพี่น้อง <laughs> สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ
หาได้รักแหวนในรถนี่นะ
สบายดีสบายดีป้าหมักโม
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกแล้วพี่น้องเด้อ
น้องปิ่น น้องปิ่นฮากามาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นนั่นมายามแล้วก็พอดีมาแวะซื้อหมักโม
มาเอาหมกโมน้ำแม่นั่งตาน้อยเด้อพี่น้องเพิ่นมาซื้อ2 ล้านเด้อพี่น้องอันนี้มีรถคันนี้แล้วก็คันนี้ พากันมาเช้านี้เนาะ
มาเหมาเอาหมักโมไปขาย
อืม
อันนี้รถชาวนางพาแซ่บนี่มาแก่ให้นางหมวยแล้วก็รถนางหมวยน้ำหมวยเพิ่น
ไหน2,000
อ่า หลายดีเนาะ
หลาย2 ล้าน ก็ให้เอื้อยให้น้องในให้แล้วมึงมือบักใหญ่บักใหญ่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่อันเอื้อยน้องกินเลยพี่น้องพ่อแม่กินข้าวกินน้ำจะหน่อยครับ
อืม
เป็น2 มื้อแล้วตาดำตาแดงแล้วเฮานี่บ่ได้นอน
<laughs>
ก็เฮ็ดกินหยังสู่เจ้าให้มื้อนี้ลูก
มื้อนี้บ่เฮ็ดอันนั้น เป็ด
เป็ด
ต้มเป็ดตาเป็ด
อบแบ้เนาะ
อบแป้ปิ้งเป็ดโอ้ยเมนูเป็ดพี่น้องมื้อนี้
เมนูเป็ดเมนูแบ้เด้อพี่น้องเด้อ
สารพัดเป็ด <laughs> เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ข้าวซอนบอก
กินข้าวสามัคคีก่อนกลับเซโนเด้อพี่น้อง น้องเมฆเพิ่นก็ มาเยี่ยมยามมาเล่นนำ
กสิกลับมื้อนี้แหละเฒ่าแม่น้องเมฆกลับมื้อนี้แหละ
<laughs>
กลับหมดทุกคนนี่แหละเนาะ
แม่น
รถบ่พุ่นรถสมวยเซิน
รถ ยามวยแล้วก็รถเจ้านาง รถปวน
มาเยี่ยม
สิพาไปเบิ่งบรรยากาศทางด้านในพี่น้อง
ข้าวกินน้ำอิ่มเลย
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว
อ้าว สิกลับแล้ววันนี้ฮะ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วสิกลับแล้วสนาง กลับแล้ว
ไปเมื่อไปลูกไป
แพ็กกี้เอ้ยเมื่อลูกล่ะ
เมื่อก่อนมานี่ฮะ
สิเมื่อแล้วบ่
สบายดีพี่น้อง
โชคดีเด้อให้ได้ขายหน่วยละ20 30เด้อลูกเด้อ ขายมื้อนี้มื้ออื่นหมดมาใหม่
สมวยสิเมื่อปะเลยพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาซื้อหมากโมไป
โปร
บ่
ขาย
โมทนานะ
เข้าสวรรค์เลยเอาหมักโมเอาลงหับพรหับพรอย่างยิ่งค่ะคุณพี่
เอาพออย่างนี้จะคุณพี่โชคดีแล้วลูกเด้อโชคดี
เรื่อยก่อย หมักโมล้นหลดเห็นไหมจ๊ะ
มื้อนี้บ่ได้ดีดบ่ได้ดองได้มื้อนี้ได้
บ่มีดีดเด้อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอากาศหนาว
มีแต่สิมาดีดอยู่สวรรค์คนหมักโมนะ เอาหมักโมเอาได้ลูกเต็มรถ
ขายหมดแล้วโทรมาแซดโลด
ขี่กับมิวด้วยแม่
ส่ง
เออขี่รถ
ขี่กับมิวอ่ะ
เออ
ไปค่ะไปใน
ไปเบิ่งทางในดู
เออ
เอาบ่ได้เมื่อพร้อมกันบ่
เอากะข่อยกับอันนี้เด้อันป้าน้อยเพิ่นสิเมื่อน้ำหลัง เจ้าได้เพิ่นเมื่อป้าน้อยนะ
ขายก็ได้ขายดีดอกพี่น้องพอไม่ค่าก็สวยสวย คอยบอกแพ็กกี้ใส่ไม้น้ำลูกมักโม่วันๆเย็นๆเด้
โอ้สุดยอดเอาได้นะ
อ
แตงโมแตงโมแตงโมเลยอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโชคดีโชคดี
โชคดีเด้อจักอิ่มบ่อิ่มกินข้าวเนาะลูกเนาะ
อิ่ม
มามือใหม่ นี่มันเกิด
ตอนนี้ค่ะสาวหมวยกับสาวนางก็สิได้พากันกลับเซโนเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> พากันเมื่อแล้ว
พี่น้องมื้อนี้หนาวเลย
มื้อนี้อากาศหนาวแฮงพี่น้อง
คันนั้นบ่หนาวก็คือสิอยู่จนค่ำพุ่นแหล้วเนาะ บรรยากาศหนาวแฮงแล้วก็พาเอาเมื่อส่งหมังโมแหน่
เราเข้ามาส่งหมกโม
ส่งอยู่สวรรค์พุ่นแหละนี่เนาะ
ผู้ไปค้าก็ขายเครื่องผู้ไปค้าขายรถสนางพาแซ่บเอาเมื่อเลยเด้อรถแก่หมักโมได้นี่พี่น้อง
เมื่อแล้ว <laughs>
ข้าวไม่ตั้ง
ขอให้โชคดีขายร่ำขายรวยเด้อหมดมื้ออื่นเด้อ
ว่าจ้าถูกมักได้ครับ
หมดมื้ออื่นมันค้านมาทันมันเกิดน้องคอน
สาธุ
มันเกิดน้องคอนเด้อสนางมันคานเด้อ
พากันเตรียมเครื่องเลยพี่น้องกินข้าวแล้วจักหน่อยก็สิพากันกลับหมดแล้ว <laughs> เอา เป้น้องเมฆขึ้นรถแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าสาวหมวยกับสาวนางเพิ่นสิเมือก่อนส่วนแม่น้อยเพิ่นสิเมือตามหลัง <laughs>
น้องสิเมื่อแล้วเด้
เอามาด้านในจ้ะพี่น้อง <laughs> กำลังพากันนั่งกินข้าว สบายดี
สบายดีพี่น้อง
กำลังพากันกินข้าวพี่น้อง
เด้อ
แปลงเป็ด
น้องเมฆกะ
สีมือแม่น้องเมฆ กับพอนัดพากันเฮ็ด สาวมิง พอดีแซ่เที่ยงแซ่เลยบ่ยัง
มีต้มเป็ดแล้วก็อบแบะพี่น้อง
ข้าวสามัคคีเนาะ
มา
ผู้แม่นั่งตาน้อยก็อุ้มผู้อุ้มหลานหลานจิเมื่อปะเด้
น้องเมฆสิเมื่อปะแล้ว
น้องเมฆสิเมื่อปะเลย นอนไห้ล่ะ
อนนท์ให้บ่อยากให้เมื่อ
คือบอกเมื่อ บ่อยากให้เมื่อ บ่มันอยากเก็บหมวกขึ้นบ่
เมฆ เมฆเอ้ย
โป้งอานนท์กับหยอกเมื่อกี้นี่เวลาสิไปนำแซงกี้แล้วก็ปะอานนท์อานนท์ก็ยืนเบิ่งไปตามแล้วก็บาปหลาน บอกว่าให้ลงดงไปลินน้ำหนองคนหนึ่งบ่เลยน้ำแซงกี้มันน้องฮะอานนท์ก็ยืนเบิ่งเลย เดดีต้นลานโอ้ย
ไว้ตอนนั้น
อานนท์เออแต่ง
ทานหา
จะบอกลูกครับจะบอกว่าบ่ได้อีได้บ่ผูกขับรถมาเนาะ
พ่อหวันแม่น้อยเอื้อยอ้นอ้ายน้าสิพากันกลับแล้วบัดนี้
มาแล้วกลับบ้านแล้วโชคดีเด้อ
เดินทางปลอดภัย เฮ้ยมาแล้ว
ขึ้นรถแล้วน้องเมฆ
น้องเมฆซื้อมาฝากแล้ว
คือเกาหลีคือจีน
คือจีนคือเกาหลีว่ะ
ตาตี
เด้อเด้อ
ลูกจีนห่อแล้วก็อะไรบอก
ผู้หญิงก็เลยผู้ชาย
ใช่
รอคือพอเลย
รอคือพอพอก็ตามจีน ยงเหวินบอกยงเหวิน
มาปะแล้ว
เมื่อโชคดีโชคดี คอยไปคอยมา
เอ้ย เอาของคนลืมเลยได้นะ
โอ้นะเขากู
เดินทางปลอดภัยเด้อ
มันก็มี เบกระเบกขี้มี
อานนท์ลืมแล้วอานนท์
เอาหมดอันแล้วบ่เนาะ
ไอ้บ้านเอ้ยไอ้บ้าน มางวดนาเด้อ งวดนาไปเด้อ น้อยงวดนาจะไปสวนเนาะ
มาแล้วมาปะแล้วคนน้องอานนท์กับบ๊ายบายน้องเมฆ
มาดิมาดิ
มาแล้ว
บ่าย
พ่อวันแม่น้อยเอ้ยอ้นไอ้กะไอ้กะนะกะพากันเมื่อหมดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เงียบแล้วบัดนี้
เตรียมไปใช้เจ้าบัดนี้
เตรียมไปล้างถ้วยแล้วพี่น้อง
เก็บถ้วยเก็บบัวไม่เงินเป็นซานแล้วพี่น้องก็พักผ่อนเนาะ
น้องอานนท์
หัวหยองกองคนอยู่พี่น้องไม่เท่ากับหลาน
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากช่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
บายบาย ดีโอ้ย